สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงคร่าวๆประจำเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2563 ของชาวราศีพฤษภหรือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม จนถึงวันที่ 15 มิถุนายน ส่วนชาวลัคนาราศีพฤษภคือท่านที่ทราบเวลาเกิดเวลาตกฟากของท่านเองนะคะไม่ว่าท่านจะเกิดที่ใดจังหวัดใดนะคะท่านรู้หรือว่าทราบเวลาเกิดของท่านนะคะหรือว่าท่านที่เคยผูกดวงกับหมอดูโหราศาสตร์มาแล้วนะคะระบุไว้ว่าท่านมีดาวจันทร์เลข 2 แล้วก็ดาวอาทิตย์เลข 1 สถิตอยู่ที่ราศีพฤษภก็เรียกได้ว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภสามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปคร่าวๆเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้นะคะ ชาวราศีพฤษภหรือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ สัญลักษณ์ประจำตัวของท่านก็คือวัวดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวศุกร์เลข 6 ธาตุก็จะเป็นธาตุดินนะคะเรามาดูดวงดาวที่มีการโคจรเคลื่อนย้ายในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2563 กันก่อนนะคะวันที่ 4 พฤศจิกายนมีดาวพุธโคจรย้ายไปอยู่ราศีตุลเป็นภพอริของชาวราศีพฤษภภพอริก็จะหมายถึงศัตรูในด้านของอุปสรรคความคิดของตนเองนะคะหรือว่าศัตรูจากบุคคลรอบข้างหรือว่าหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บภาวะหนี้สินต่างๆนะคะหรือว่าความทุกข์ยากต่างๆวันที่ 14 พฤศจิกายนมีดาวพฤหัสโคจรย้ายไปอยู่ราศีมังกรเป็นภพสุภะของชาวราศีพฤษภภพสุภะก็จะหมายถึงความดีงามครรลองชีวิตความสำเร็จการเริ่มต้นวิถีชีวิตการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายความสุขสบายนะคะหรือว่าบางคนบางท่าน เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับการเดินทางไกลหรือว่าความเชื่อได้นะคะวันที่ 16 พฤศจิกายนมีดาว อาทิตย์โคจรย้ายไปอยู่ราศีพิจิกเป็นภพปัตตนิของชาวราศีพฤษภ ภพปัตตนิก็จะหมายถึงคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาการทำธุรกิจสัญญาต่างๆหรือว่าคดีความได้นะคะ วันที่ 18 พฤศจิกายนมีดาวศุกร์โคจรย้ายไปอยู่ราศีตุลเป็นภพอริ ของชาวราศีพิจิกนะคะวันที่ 24 พฤศจิกายนมีดาวเกตโคจรย้ายไปอยู่ภพมรณะของชาวราศีพฤษภภพมรณะจะหมายถึงความตายมรดกอุบัติเหตุการสูญเสียการสูญสิ้นนะคะหรือว่าการสูญเสียเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ วันที่ 25 พฤศจิกายนมีดาวพุธโคจรย้ายไปอยู่ราศีพิจิกนะคะเป็นภพปัตตนิคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาการทำสัญญานะคะคดีความนะคะ สำหรับดวงดาวที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันกับชาวราศีพฤษภนะคะในเรื่องของการงานเราจะมาดูที่ดาวราหูนะคะเลข8ในเรื่องของการเงินเราดูที่ดาวพุธเลข4ในเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชคเก็งกำไรดูที่ดาวพฤหัสเลข5ในเรื่องของความรักเราดูที่ดาวอังคารเลข3ในเรื่องของครอบครัวเราดูที่ดาวอาทิตย์เลข1นะคะ ในการดูดวงหรือว่าเช็คดวงตรวจดวงชะตาของท่านเนี่ยท่านสามารถตรวจเช็คดวงชะตาของท่านได้ทุกๆเดือนนะคะหรือว่าทุกๆ45วันได้นะคะเพราะว่าการโคจรของดวงดาวเคลื่อนย้ายในแต่ละเดือนแต่ละทุกเดือนมีผลแล้วก็อิทธิพลต่อชีวิตหรือว่าดวงชะตาของท่านไม่ว่าท่านจะเริ่มต้นสิ่งใดนะคะเริ่มต้นสมัครงานใหม่นะคะเริ่มต้นการทำงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆในเรื่องของความรักนะคะก็สามารถตรวจเช็คดวงชะตาของท่านได้ทุกๆเดือนนะคะไม่จำเป็นว่าต้องรอปีใหม่หรือว่าปีหน้าประมาณนี้นะคะ เรามาดูลักษณะคร่าวๆโดยรวมของชาวราศีพฤษภแล้วนะคะเราจะสังเกตชาวราศีพฤษภได้จาก ชาวราศีพฤษภเป็นชาวราศีที่2แห่งจักรราศีชาวราศีพฤษภเป็นราศีที่มีความมั่นคงคงที่เพราะว่าเป็นชาวธาตุดินฉะนั้นนะคะ การที่ เราจะมองว่าชาวราศีพฤษภนะคะหลายๆคนหลายท่านสังเกตได้ว่าชาวราศีพฤษภจะมีความเชื่อมั่นมั่นใจในตนเองสูงมากมีความโดดเด็ดเดี่ยวมีความมั่นคงไม่ค่อยยอมเป็นที่เปลี่ยนแปลงนะคะไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะคะหรือว่าลักษณะบุคลิกของตนเองหรือว่าความชอบนะคะชาวราศีพฤษภจะไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่อยากจะปรับตัวหรือว่าปรับนิสัย จะมีความคงที่ในความชอบความเชื่อนะคะชาวราศีพฤษภมักจะเป็นคนเจ้าระเบียบมีความเพียรพยายามมีความสุขุมรอบคอบรักความสงบมีความนุ่มนวลนะคะแต่ว่าแฝงไปด้วยความหนักแน่นเป็นคนที่รักศิลปะ บางคนบางท่านชาวราศีพฤษภนะคะอาจจะทำอาชีพเป็นนักศิลปินดารานักร้องนักแสดงได้ ลักษณะในด้านของความรักชาวราศีพฤษภจะมีความอ่อนโยนมีความซื่อสัตย์มีความสุจริตแต่ว่าชอบสันโดษชอบสะสมของเก่าของโบราณ ในด้านของชื่อเสียงนะคะจะเป็นที่ถือตนเองเป็นใหญ่นะคะมีความหยิ่งทรนงในตนเองนะคะ เรามาดูลักษณะการทำนายดวงคร่าวๆดวงโดยรวมประจำเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2563 ของชาวราศีพฤษภกันนะคะในเรื่องของการงาน ดาวการงานของชาวราศีพฤษภ เดินเป็นปกติอยู่ในภพวาสนาร่วมกลุ่มกันกับดาวอาทิตย์นะคะ พร้อมทั้งมีดาวพุธเล็งส่งผลทำให้ดวงชะตาการงานของชาวราศีพฤษภนะคะหลายคนหลายท่านมีความราบรื่นบางคนบางท่านเป็นนักปราชญ์ นักศิลปินราชบัณฑิตนะคะ ให้ความช่วยเหลือในด้านของการงานได้นะคะก่อให้เกิดผลกำไรอย่างมากสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะที่มีการ ทำธุรกิจลงทุนโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดผลกำไรมากมายการคิดริเริ่ม ให้ได้รับความช่วยเหลือนะคะการทำงานนะคะลดภาวะตึงเครียดนะคะ ในด้านของดาวเสาร์ที่มีการเดินเป็นปกตินะคะร่วมกลุ่มกันกับดาวพฤหัสในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ความสุขของชาวราศีพฤษภนะคะตกอยู่ในสภาวะวิตกจริตนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาบางคนบางท่านนะคะอาจจะมีความเครียดหรือว่าความคิดที่อยากจะเอาชนะนะคะในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาส่งผลทำให้ชาวราศีพฤษภเริ่มต้นสิ่งดีๆในการทำงาน ได้อย่างต่อเนื่องนะคะจนมาถึงเดือนพฤศจิกายนนี้ เป็นกำลังแรงใจให้กับชาวราศีพฤษภนะคะที่คิดริเริ่มต้นงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินดาวการเงินของชาวราศีพฤษภเดินเป็นปกติอยู่ในภพอริ แล้วก็อุปสรรคต่างๆปัญหาต่างๆนะคะไปจนถึง วันที่ 25 พฤศจิกายน ดวงดาวจะมีการโคจรย้ายไปอยู่ในภพปัตตนิภพคู่ครองก็จะหมายถึงในช่วงของต้นเดือนชาวราศีพฤษภอาจจะมีความอึดอัดหรือว่ามีการสภาวะการหมุนเงินนะคะเคร่งเครียดลำบากในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะแต่ว่าในช่วงของปลายเดือนนะคะ ในความเคร่งเครียดของการหมุนเงินของชาวราศีพฤษภจะ ค่อยๆนะคะเป็นไปตามสายน้ำหรือว่าในช่วงของปลายเดือนสถานการณ์ความตึงเครียดในเรื่องของการเงินก็จะผ่อนคลายลงนะคะบางคนบางท่านอาจจะมีภาวะของการขอความช่วยเหลือหรือว่ามีใครมาขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินการทองก็ถือได้ว่า ท่าน ในช่วงของต้นเดือนท่านไม่สามารถช่วยเหลือได้นะคะ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในสภาพคล่องของการเงินไม่ควรจะให้ใครมายืมเงินในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะระวังในการถูกหยิบยืมเงินได้ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักของชาวราศีพฤษภ ดาวความรักของชาวราศีพฤษภเดินวิปริตถอยหลังนะคะอยู่ในภพลาภะ ภพแห่งความสำเร็จ ความโชคลาภการเสี่ยงโชคเก็งกำไรเนี่ย การวิปริตของดวงดาวส่งผลทำให้ชาวราศีพฤษภในเรื่องของความรักหรือว่าการที่จะไปขอความช่วยเหลือจากใครนะคะหรือว่าจากคู่ครองคนรักก็เป็นไปยากลำบาก ฉะนั้นนะคะชาวราศีพฤษภก็ ถึงแม้จะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากคู่ครองคนรักนะคะก็ควรจะถนอมน้ำใจนะคะแล้วก็ซื่อสัตย์ในเรื่องของความรักนะคะก็ สำหรับ เรื่องของความรักก็จะมีการบาดหมางกันเล็กน้อยนะคะ วาสนาโชคลาภการเสี่ยงโชคเก็งกำไรของชาวราศีพฤษภนะคะเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2563 นี้ดาววาสนาของชาวราศีพฤษภเดินเป็นปกติอยู่ในภพปุตตะการริเริ่มนะคะภพบุตรหลานบริวารมาจนถึงวันที่ 18 พฤศจิกายนดวงดาวจะมีการโคจรย้ายเข้าสู่ภพอริ ภพอริก็จะหมายถึงอุปสรรคปัญหานะคะแล้วก็ส่งผลทำให้ชาวราศีพฤษภนะคะอยู่ในสภาวะกดดันตนเองมีความเครียดในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนบางคนบางท่านนะคะเครียดในเรื่องของการเงินสภาวะการคล่องตัวของการเงินนะคะ ถึงขนาดล้มหมอนนอนเสื่อได้นะคะหรือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนได้นะคะก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะส่วนการเงินนะคะโชคลาภการเงินของชาวราศีพฤษภนะคะจะ มีความ เป็นปกตินะคะหรือว่าดาวการเงินดาวพฤหัสเลข5เนี่ยจะ ส่งผลทำให้ในช่วงของวันที่ 14 พฤศจิกายนการเงินของท่านมีโอกาสนะคะขยับขยายหรือว่ามีโอกาส ได้รับความช่วยเหลือ จาก บุคคลรอบข้างหรือว่าท่านไปขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน คนที่แบบว่าต้องจะไปขอเครดิตต่างๆนะคะก็ได้รับความช่วยเหลือหลังจากวันที่ 14 พฤศจิกายน จนมาถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ สามารถ มีเครดิตได้นะคะขอเครดิตความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินได้นะคะก็ในช่วงของปลายเดือนนะคะ สำหรับดวงชะตานะคะดวงคร่าวๆดวงโดยรวมของชาวราศีพฤษภก็มีประมาณนี้นะคะในช่วงของเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2563 อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปถัดไปคลิปแห่งการทำนายดวงชะตาแบบฟรีโดยรวมนะคะเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปถัดไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ